อ่าพิซซ่า
พิซซ่า ถูกครับ
พี่หมีไม่ชอบกินผลไม้อะไรเลยค่ะ
กล้วย ผิดครับ
สีดำกับสีขาว
สีดำ It's correct.
ตัวเลขเลขหนึ่งละกันเดา
เลขสาม
อ่าถ้าล่าสุดที่จำได้ก็ <laughs> ลาลาแลนด์
Harry Potter. That's wrong. เอ่อส้มตำ
โคคัส
กีวี
มะม่วง
สีที่ชอบสีฟ้าที่เป็นพาสเทล
ชอบสีฟ้าหรือสีเขียว
เอ่อเลขเจ็ด
เลขสี่แล้วกัน
หนังที่ชอบดูเอ่อ Pacific Rim
ชอบ เอ็ม ไอ บี Men in Black กับ Pacific Rim
เจอกันครั้งแรกที่เอ่อมหาลัย King's College เจอที่ชั้นใต้ดิน ตอนนั้นรอเรียนเข้าไปเรียน
ที่ King's College ที่อังกฤษ ความประทับใจครั้งแรกที่เจอกันแต่งตัวเยอะ <laughs> มากๆคนอะไรพกแว่นกันแดดสองอันอะเออแล้วก็ใส่เสื้อเสื้อกันหนาวใช่ป่ะแล้วข้างในก็มีเสื้ออีกสามชั้นแปลกดี
ตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเขาดูแบบไม่ friendly <laughs> ไม่กล้าเข้าไป hug ด้วยเหมือนกันกลัวกลัวกลัวเขากิน หมูน้อย หมูดื้อเด็กดื้อเออ
ก็พี่หมีค่ะ เหมือนกันที่สุดชอบกินเหมือนกัน
ชอบกินเหมือนกัน ชอบไปร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนต่างที่สุดก็พี่หมีชอบอ่านการ์ตูนส่วนเราไม่ชอบเลย
เขาเป็นคนไม่นอนกลางวันส่วนผมเป็นคนนอนกลางวัน
โอ้โหยากสิ่งของชิ้นแรก อ๋อโอเคเราทำ handmade ให้พี่หมีตอนที่เขาเรียนจบที่เคนต์เขาไปรับปริญญาเราทำเป็นเหมือน snowman แล้วก็เอ้ยเหมือนบ้านหิมะให้เขา
เคยให้เขาชิ้นแรกเนี่ยเป็น handmade ทำมาโดยใช้แบบพวกกระดาษคล้ายๆแบบกระดาษ gift card อะไรอย่างงี้ น่ารักน่ารัก เรื่องโรแมนติกที่เคยทำให้กันเหรอเอ่อนั่งชิงช้าสวรรค์ที่เอ่องาน Winter Wonderland
เรารู้สึกว่าถ้าโรแมนติกสำหรับเราอะคือไปเที่ยวที่เซนต์เดวิดตอนที่อยู่อังกฤษเป็นเดทแรก <laughs> รักพี่หมีนะคะ
ดื้อให้น้อยๆหน่อย เอ่อรักอยู่นะ
I love you บอก ให้เราดิ เรา พี่หมีว่าขี้งอน
เดี๋ยวว่าแหละ
เที่ยวรอบโลก
อยากอยากเที่ยวรอบโลกครับผมเพราะเขาเป็นคนชอบเที่ยวอะไรเงี้ยครับอยากพาเขาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ adventure บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนโทนในการเที่ยวให้เขาอะไรประเทศที่อยากไปมากที่สุดตอนนี้อยากไปอเมริกาแคนาดาครับผม
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเหรอ
ใช่
อ๋อไปหายาน่าเหรอ
ไปเที่ยว
<laughs>
ก็อยากอยู่กับพี่หมีไปตลอดเลย อยู่ด้วยแล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะ ทุกคนน่ารักอยู่ด้วยเราทำให้เรายิ้มได้เราเครียดเราก็รู้สึกว่ามีเขาอยู่มันก็ดีขึ้นอะไรแบบนี้
ครับอยากอยู่กับเขาไปตลอดครับผมแล้วก็อยากช่วยเหลือเขาอยากเห็นเขา happy ไม่เครียดอะไรเงี้ยครับผม อยากใช้ชีวิตร่วมกับเขา แล้วก็เอ่อมีครอบครัวให้มีความสุขครับ